ซ้อมมีแฟนก่อน ก็เห็นเธอมาส่อง ดูก็รู้ว่าเธอมีใจ
สวัสดีค่ะ ชื่อสปายนะคะ
แอบชอบเธอคนนี้มาตั้งนาน
อายุ 25 ปีอยู่จังหวัดขอนแก่น เป็นคนขี้เล่นเอาใจเก่ง
เพ้อฉันเพ้อถึงเธออยู่ทุกวัน
ชอบถ่ายรูป ชอบคาเฟ่
พรุ่งนี้เลขมันจับฝันเมื่อเธอมากด
สไตล์มินิมอล ถ้าหนุ่มๆคนไหนชอบสไตล์เดียวกันกับปาย
ดูสตอรี่ฉัน
อย่าปิดไฟปายนะคะ ปายเป็นคนที่ชอบความใส่ใจจากคนรัก
ตกใจจนไม่รู้ต้องทำไง
ปายโสดมา 2 ปีแล้วค่ะ ที่ตัดสินใจมาร่วมหาคู่นะคะ
เขินฉันเขินเลยคิดไปตั้งไกล
เพราะว่าโดนเทมาตลอดเลยอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกสักครั้งค่ะ
ควรทักเธอไปเลยไหมถ้าเราอยู่ด้วยกันจะอยู่ที่ไหน
สำหรับสเปคที่ชอบนะคะ ปายชอบผู้ชายที่ใส่ใจ take care ไม่เจ้าชู้
ถ้าได้คบกับเธอจะอวดแฟนทุกวันตอนนี้ฉัน
ไม่ขอเป็นคนแรกของใจ แต่ขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ